มาแล้วนะครับมหินทรา75แรงม้าพร้อมคีบอ้อยเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นคันแรกของเมืองไทยนะ ที่ เราติดคีบอ้อยนะ คันนี้ก็มีแผนจะส่งให้คุณลูกค้าเร็วๆนี้เลย นะครับผมราคาตัวรถอยู่ที่ 999,000 บาทนะท่านผู้ชม นะครับติดกับคีบอ้อยคีบเราขายที่ 260,000 บาทนะ เป็นคีบอ้อยของนาซาเนาะ ติดเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็อยู่ราวๆ 1,260,000 บาทอ่ะกลมๆนะ 1,260,000 บาท นะครับราคานี้ก็ ติด ชุดใบมีดเดินดินหน้าให้ฟรีด้วยนะท่านผู้ชม นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยเพราะว่าค่าตัวของตัวรถมันไม่แพงมากนะครับ1 ล้านมีทอนเนาะ นะครับผม75แรงม้าด้วยนะ ฮะไม่ใช่รถเล็กนะรถตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์มหินทรานะ65 75แรงติดคีบตัวเดียวกันนะเป็นคีบรุ่นใหญ่นะครับสอบถามเข้ามาที่มหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูได้นะท่านผู้ชม นะครับ คันนี้ไม่ถึง1.3 ล้านนะรถใหม่นะครับผมรถใหม่คีบใหม่นะไม่ถึง1.3 ล้านนะครับถือว่าคุ้มมากๆ นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์มหินทรา75แรงม้าติดคีบอ้อยติดคีบอ้อยนะครับโครงใหญ่นะตัวนี้ นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลย นะครับ นะ นี่ นะครับเร็วๆนี้ทางบริษัทของเราก็จะจัดส่งรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้า นะครับรถมาแล้วคุณลูกค้าบอกว่าจะเอาไปทำ คีบนะครับ คีบไร่อ้อยเนาะคีบอ้อยเนาะนะครับหลังจากคีบอ้อยเสร็จแล้วก็จะ ถอดคีบลงแล้วก็ ใส่โครงไถนะครับ ใส่เครื่องปลูกอ้อยบำรุงต่อกันต่อไปเนาะนี่ นะครับ อย่างสวยเลยทีเดียวนะ นี่นะ โอ้คันใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ4สูบเทอร์โบชาร์จนะรุ่นนี้75แรงม้านะครับ ติดคีบอ้อยแล้วก็สวยดีนะ สวยอีกแบบนึง นะครับนี่ ราคาตัวรถ 999,000 บาทนะแถมชุดดันดินหน้า1ชุดนะครับ ส่วนโครงคีบอ้อยเราขายอยู่ที่ 260,000 บาท นะครับถ้าในกรณีคุณลูกค้าซื้อคีบอ้อยเงินสดก็มีส่วนลดได้นะครับ แต่ว่าเจ้านี้นะครับเขาซื้อเงินผ่อนกับทางบริษัทเราเนาะสำหรับโครงคีบอ้อยเนาะ นะครับผม นี่นะ คีบเป็นโครงใหญ่เลยสามารถคีบไม้ยางพาราในไร่ได้ด้วยนะตัวนี้นะ สูงเลย นี่ นะครับ โครงคีบอ้อยนาซานะครับระบบไฮดรอลิกไว้ใจได้นะครับแล้วก็ โครงคีบใช้เหล็กค่อนข้างหนาเลยนะครับตัวนี้นะ การันตีคุณภาพนะสำหรับคีบอ้อยนาซาเนาะนะครับสามารถเอาไปคีบไม้สักไม้ยางพารานะครับ ในแปลงได้สบายสบายเลยนะ นะครับคอคีบเหล็กหนาพิเศษนะครับตัวนี้นะระบบไฮดรอลิกก็โอเคไว้ใจได้เลยล่ะนะครับแล้วก็มือคีบก็ หนาดีนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้นะ นี่ ให้ดูใกล้ๆเลย นะครับ สีแดง ใสเลยนะครับผม มันออกส้มๆเนาะ <laughs> โครงคีบ มันจะออกสีส้มๆนิดนึงนะครับติดใบดันให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเอาไว้ใช้ในกรณีที่คีบอ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถอดคีบอ้อยออกนะครับ ทำงานไถต่อนะครับผม นี่นะ สวยดีสวยดี นะครับผม มาดู ท่อนท้ายนะครับ นี่นะโอ้นะครับหน้าแปลนคีบนะครับคีบของเราจะใช้ ปั๊มไฮดรอลิกด้านนอกนะครับ สั่งการทำงานด้วย PTO ของตัวรถนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ความแรงของปั๊มนี่ไม่ต้องห่วงครับเราไม่ได้ใช้ระบบแรงดันของไฮดรอลิกของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มแยกต่างหากนะครับ คีบอ้อยคีบไม้ยางหนักๆได้สบายนะตัวนี้รับโหลดได้สบายเพราะว่า เขาใช้ปั๊มของเขาเองนะครับไม่ได้ ใช้ปั๊มของตัวรถนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอุปกรณ์ของตัวรถไถนะครับที่ถอดออกก็จะ เก็บกลับคืนให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะในกรณีที่เขา เอาใส่ เอาไว้ใช้สำหรับงานไถนะครับฝั่งนี้เนาะนี่ ครับชุดลากพ่วงก็ยังอยู่เลยตรงนี้ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะสำหรับงานประกอบงานติดตั้งเนาะ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เพลาหน้าของเราเป็นรุ่นงานหนักอยู่แล้วนะ สบายใจได้หายห่วงนะครับเพลาหน้าแบบเปิดนะ ไม่ต้องห่วงว่าใช้ไปใช้ไปมันจะหักนะ เพลาหน้าแบบเปิดมันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดยึดด้านหน้าของโครงคีบนะท่านผู้ชม นี่เนาะ โอเคนะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ รถแทรกเตอร์มหินทรานะครับ ถ้าติดโครงคีบอ้อยได้มันก็จะเป็นรุ่น65แรง75แรงแล้วก็92แรงม้านะท่านผู้ชม นะครับสามารถติด โครงคีบอ้อยตัวใหญ่ได้สบายนะ สอบถามเข้ามาที่094นะ2235120เนาะ นะครับทีมงานมหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม